คราวนี้ตัวอย่างแนวคำถามเนี่ย ในการทำสังคมมิตินะคะวิเคราะห์ความสัมพันธ์เนี่ยเวลาที่เราจะหาใครนะสักคนเนี่ยเป็นไงคะ คนเรานึกไหมเวลาเรามีปัญหาใครที่หนูอยากปรึกษามากที่สุดเลยสมมติเพื่อนกันเนี่ย นะคะ หรือว่าไม่มีเลยต้องเป็นครอบครัวเท่านั้นนะคะ หรือใครที่คิดว่าสามารถให้คำปรึกษาหรือว่าเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้มากที่สุดนะคะในกลุ่มเพื่อนนี่ก็ได้ค่ะ ใครที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะทำงานเพื่อความสุขของคนอื่นมากที่สุดนะคะหรือว่าอาสาที่จะแก้ปัญหาเป็นคนแรกๆหรือเสียสละมากที่สุดนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันมากที่สุดคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนนะคะ นะใครที่อุทิศเวลาแรงกายแรงใจนะคะให้คนมากที่สุดอันหนูอย่าคุยสวนกับครู มีอะไรสงสัยไหม ไม่มีนะ ใครนะคะที่ชอบช่วยเหลือหรือบริจาคเงินสิ่งของให้กับคนอื่นในชุมชนนะคะหรือมีจิตอาสา อย่างเงี้ยนะคะพวกนี้มันเป็นคำถามที่หนูสามารถใช้ได้นะคะในชุมชนแล้วก็มันอย่างเงี้ยคือมันจะมีเนาะคนที่เรา อย่างเวลาเห็นไหมเวลาจัดกิจกรรมใน อะไรอ่ะมีกลุ่มนักเรียนแล้วเขาก็จะมีเราจะให้เพื่อนโหวตอ่ะใช่ไหมคะให้กลุ่มนักเรียนโหวตคนไหนที่เป็น จิตอาสาของห้องเพื่อนก็จะโหวตกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างทุนทางสังคมนะคะอันนี้นี่ของพื้นที่หนึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆนะคะที่เป็นทุนทางสังคมเห็นไหม กลุ่มเยอะไปหมดอ่ะคือถ้าเราเป็นคนนอกเราก็จะไม่รู้นะคะแต่ถ้าเราเข้าไปศึกษาเนี้ยอันนี้เราก็จะรู้กลุ่มแม่บ้านกลุ่มผู้สูงอายุอันนี้ก็มีทั่วไปเนาะ นะคะแต่ว่าที่เขามีเนี่ยฌาปนกิจกลุ่มเกษตรอะไรทั้งหลายนะกลุ่มพลังแผ่นดินแล้วก็มีองค์กรต่างๆมีชุมชนอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะพบ ในทุกพื้นที่นะคะหรือว่ากองทุนหมู่บ้าน หรือปราชญ์ชาวบ้านนะคะ หรือว่ากลุ่มผู้นำศาสนาทุนทางธรรมชาติคณะกรรมการหมู่บ้านกลุ่มอาชีพแล้วก็กลุ่มด้านสุขภาพนะคะพวกนี้หนูจะเห็นว่าอันนี้คือตัวอย่างของทุนทางสังคมนะแต่ว่าแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะถ้าหนูไปศึกษานะ คราวนี้ลองดูสิคะทุนทางสังคมกับระบบบริการสุขภาพและการดูแลสุขภาพนะ ภาคส่วนที่เป็นทุนทางสังคมในการดูแลสุขภาพชุมชนนะคะถ้าเรามองมันจะประกอบด้วย3ภาคส่วนนะ1ก็คือประชาชนเลยนะคะซึ่งประชาชนนะหนูจะเป็นผู้นำก็ได้หรือจะเป็นเครือข่ายก็ได้นะคะหรือจะเป็นพวกครูหรือพระสงฆ์ก็ได้อย่างที่เราพูดไปในต้นชั่วโมงว่าแต่ละคนก็มีบทบาทแตกต่างกันไปนะคะ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งอาจจะเป็นอบต.ก็ได้หรือเทศบาลก็ได้นะคะ ตรงนี้นะซึ่งเขาจะมีอำนาจตัดสินใจในการบริหารงานของตำบลนะคะและตอนนี้อำนาจก็อยู่ในเขาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะเพราะว่ามันเป็นการกระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่นนะ แล้วก็สถานบริการสุขภาพนะคะเรานะตัวเรายังมีบทบาทหลักอยู่นะคะในการจัดบริการสุขภาพก็อย่างไงคนข้อ2องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็จะฟังเรานั่นแหละในเรื่องของสุขภาพนะคะฟังสถานบริการสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยปกติแล้วเราก็จะจัดให้ดูแลทั้งด้านบุคคลครอบครัวแล้วก็ชุมชนนะคะตรงนี้ ครอบคลุมก็ทั้ง4ด้านเนาะนะคะแล้วก็สุขภาพเวลาเราดูเราก็ดูทั้ง4มิติด้วยนะคะ แต่ถ้าหนูมาดูทุนทางสังคมกับระบบบริการสุขภาพนะคะหนูจะเห็นว่าถ้าระดับไมโครเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นระดับบุคคลถูกไหม นะคะ หนูก็ต้องดูละคน คุณวุฒิเขาประสบการณ์เขาความชำนาญของเขาความร่วมมือร่วมแรงในการทำงานใช่ไหมคะอย่างพวกหนูเนี่ย เป็นบุคลากรสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นหนูก็คือทุนทางสังคมอย่างหนึ่งนะคะในระดับตรงไมโครแต่พอเมโสปุ๊บก็ต้องดูเครือข่ายละหรือว่าชมรมทางการพยาบาลนะคะตรงนี้นะที่เป็นองค์กรต่างๆแต่พอระดับแมคโครแล้วนะคะเราก็ต้องดูแล้วนะคะข้อมูลที่เกี่ยวกับประสิทธิภาพของหมอผู้ป่วยพวกเครื่องมือทางการแพทย์นะพวกนี้ก็จะถือเป็นระดับแมคโครนะคะ ต้องดูในภาพรวมนะ คราวนี้ ลองดูซินะคะว่า ในระบบบริการสุขภาพเนี่ยการประสบความสำเร็จได้นะคะจะต้องยังไงเอ่ย ตัวไหนที่เป็นตัวชี้วัดที่ว่า องค์กรมีความสำเร็จมากขึ้น หนูลองดูซิ อุบัติเหตุเป็นไงคะมันควรจะน้อยลงไหมอุบัติเหตุในเวลาทำงานหรือว่าการที่เราได้รับรายงานว่าคนนี้ขาดเวรคนนี้ขึ้นเวรสายคนนี้อะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องลดน้อยลงถูกไหมคะถ้าสมมุติว่าหนูมีการพัฒนาทุนทางสังคมหรือว่าอย่างไงคนขึ้นเวรไม่พอหรือว่า จะเห็นเป็นข่าว ช่วงหลังเนาะที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการของพยาบาลซึ่งมันก็มีทั้งบวกแล้วก็ทั้งลบนะคะตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะคะปัญหาตรงนี้หรือว่าปัญหาการขาดงานย้ายงานอย่างเงี้ย อันนี้มันก็อาจจะเป็นได้เนาะคือทั้งปัญหาส่วนตัวด้วยนะคะแล้วก็ปัญหาที่ทำงานนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะหนูก็ต้องดูแล้วนะคะถ้าประสบความสำเร็จปัญหาเหล่านี้ก็ต้องลดลงนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาพวกนี้ในฐานะของผู้บริหารนะคะหรือเพื่อนร่วมงานหนูต้องดูแล้วนะคะต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาละ นะคะในส่วนของแนวทางการพัฒนาบุคลากรหรือแนวทางในการพัฒนาทุนทางสังคมนะคะ เราสามารถทำได้โดยส่งเข้าไปเรียนอย่างเป็นทางการเรียนต่อเลยป.โทป.เอกแต่เท่าที่ครูทราบตอนนี้เนี่ยเหมือนกับทางโรงพยาบาลก็อยากจะให้พวกเราแบบเหมือนเฉพาะทางใช่ไหมเพราะมัน4 เดือนระยะเวลามันสั้นกว่า แล้วก็ได้ใช้งานได้เลยคราวนี้พวกหนูมานี่พวกหนูได้ สนับสนุนเรื่องเวลาใช่ไหมคะ แต่อย่างอื่นไม่ได้ลาเรียนเนาะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ก็ขออนุมัติเนาะ แต่ว่าเรื่องของคือเรื่องเวลาเขาก็ให้ แต่อย่างบางคนเขาไม่ได้ขึ้นเวรเสาร์อาทิตย์ละก็ใช้เวลาตัวเองแต่หนูก็ต้องขออนุมัติเหมือนกันใช่ไหม แล้วก็นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะถ้าแบบไม่ ของหนูก็คือการได้มาเนี่ยก็คือการศึกษาอย่างเป็นทางการนะคะแต่เท่าที่ครูทราบเนาะตอนนี้คือตอนนี้ที่เราเปิดให้วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะเพราะเราก็ทราบปัญหาของทางพวกหนูเนาะว่าทางหน่วยงานเขาก็ขาดคนอะนะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถมาให้เต็มเวลาได้ แล้วก็บางทีพอมาปุ๊บพวกหนูก็ถูกแป๊กเรื่องเงินเดือนใช่ไหมการขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นพวกหนูก็ต้อง คือต้องเรียนหนักนะเพราะว่ามันเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะอันนี้มันหนักแน่นอนละก็ทำงานเฉยๆมันก็หนักอะนะคะแต่คราวนี้หนูเรียนด้วยเนาะเพราะฉะนั้นหนูต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะคะแบ่งเวลาให้มันเหมาะสมนะมันเหมือนทำสองอย่างไปในเวลาเดียวกันนะคะ พัฒนาบุคลากรโอเคนะศึกษาอย่างเป็นทางการนะคะตรงนี้หรือว่าการฝึกอบรมก็ได้นะคะสามารถเป็นวิธีการหนึ่งนะที่ช่วยในแนวทางการพัฒนาทุนมนุษย์นะคะตรงนี้ ซึ่งอาจจะ5 วัน 3 วันหรือว่า4 เดือนนะคะแล้วแต่นะ หรือว่าการพัฒนาตนเองก็สามารถทำนั้นได้นะคะเข้าร่วมประชุมสัมมนาการศึกษาหาความรู้จากพวกงานวิจัยอะไรต่างๆหรือบทความวิจัยบทความวิชาการต่างๆนะคะหรือว่าการศึกษาดูงานนะคะพูดคุยกับผู้รู้เนาะเป็นผู้นำนะคะติดตามการเคลื่อนไหวของเหตุการณ์นะคะต่างๆเนาะพวกนี้ถือเป็นแนวทางในการพัฒนาทุนทางสังคมทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ จำไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของการพัฒนาทุนนอกจากตัวเราเองแล้วตัวบุคลากรแล้วอย่าลืมพัฒนาเครือข่ายทางการพยาบาลนะคะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องโอเคเราไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นแต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีโอกาสที่มันเป็นเครือข่าย ทำไปด้วยกันนะคะเหมือนอย่างที่คณะเหมือนกันจากประชุมวิชาการก็ร่วมกับสถาบันอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะแล้วก็พัฒนาทุนที่เป็นปัจจัยแวดล้อมนะขององค์กรนะคะตรงนี้นะในส่วนของชุมชนนะคะอันนี้เราก็จะมีในส่วนของการให้ความรู้นะคะการปฏิบัติงานของพวกอสม.หรือว่าคนในพื้นที่นะคะพวก caregiver หรือประชาชนในพื้นที่นะตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งเสริมการเข้าถึงบริการสุขภาพนะคะแล้วก็อย่างเรื่องสนับสนุนงบประมาณเนี่ยเราตัวเราเองเราอาจจะทำไม่ได้หรอกแต่ว่าเราน่าจะต้องประสานนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ อันนี้นะคะ แนวทางการพัฒนาทุนมนุษย์และทุนทางสังคมนะคะ หนูอย่าลืมนะคะ อันหนึ่งนะคะ อันแรกเลยอ่ะนะคะต้องระบบความคิดมาก่อนนะตรงที่ค่านิยมที่ก่อให้เกิดความเชื่อมั่นและความไว้วางใจต่อกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีความคิดความศรัทธาความเชื่อในเรื่องเดียวกันนะคะพวกนี้มันก็จะช่วยที่จะช่วยเหลือกันนะคะในการทำงานเพื่อสร้างผลผลิตนะคะทางสังคมนะทำให้เกิดผลงานนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะเร่งพัฒนาทุนมนุษย์อย่าลืมการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะนะแล้วก็สามารถต่อยอดได้ไม่จำเป็นจะต้องเรียนใหม่ทั้งหมดนะคะอาจจะมี upskill หนูมีความรู้เรื่องนี้แล้วหนูก็ไปต่อยอดขึ้นหรือว่า reskill นั่นก็หมายถึงหนูอาจจะไม่ได้มีทักษะตรงนี้แต่เราก็จะไปเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งนะคะอาจจะไม่ใช่หนูคนเดียวนะอาจจะเป็นพวกอสม.หรือคนในพื้นที่นะคะตรงนี้ต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะคะตรงนี้แล้วก็เปิดใจกว้างรับความคิดเห็นนะคะตรงนี้ แล้วก็ มีคุณธรรม นะคะอย่าลืมนะคะในการทำงานเสริมสร้างบทบาทครอบครัวชุมชนและสังคมไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็สถาบันต่างๆนะ แล้วก็พยายามนะคะที่จะ พัฒนาหรือว่าต่อยอดการมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะในการพัฒนา ค่ะแล้วก็สร้างพลังให้เกิดทุนทางสังคมที่เข้มแข็งนะตรงนี้ค่ะ